สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเสี่ยวเอ้อ Official วันนี้เราอยู่กับสำนักถังเลิศภพจบแดน หรือถังซานภาคสองนะครับ ซึ่งเนื้อหาเหตุการณ์ต่อไปนี้อ้างอิงตามนิยายทั้งหมดนะครับ คำเตือนเนื้อหาต่อไปนี้เป็นการสปอย ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับฟังได้เลยครับ ตาข่ายเส้นผมสวรรค์ยังคงพุ่งเข้าหาเซียวเซียว และก็มาปรากฏตัวต่อหน้านางทันที ในตอนนั้น หัวอี้ห่าวก็ตะโกนว่า หวังตง ตาข่ายเส้นผมสวรรค์ซึ่งอยู่ใกล้เซียวเซียวก็ได้หยุดลง ราวกับว่ามันถูกยับยั้งจากเสียงของหัวอี้ห่าว ทันใดนั้น แสงสีน้ำเงินทองก็สว่างขึ้นจากภายในส่วนลึกของตาข่ายเส้นผมสวรรค์ ทักษะปานจิตสืบค้นของหัวอี้ห่าวเปิดใช้งานตลอดเวลา แม้ว่าตอนนี้จะถูกปิดกั้นโดยตาข่ายเส้นผมสวรรค์ แต่เซียวเซียวยังคงรู้สึกได้ถึงประสิทธิภาพที่แข็งแกร่งจากทักษะปานจิตสืบค้นของหัวอี้ห่าว ทันใดนั้น นางก็ประหลาดใจที่ปานจิตสืบค้นที่ก่อนหน้านี้ขยายออกไปเป็นวงกว้าง ก็ได้แคบลงไปในทิศทางเดียว ก่อนจะเจาะเข้าไปที่ใจกลางของตาข่ายเส้นผมสวรรค์ทันที หลังจากที่หัวอี้ห่าวตะโกนออกมา ไม่เพียงแค่นั้น แต่พลังวิญญาณของหัวอี้ห่าวดูเหมือนจะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว พร้อมกับพลังที่ไร้ขอบเขต ซึ่งดูเหมือนจะปะปนอยู่กับมัน หลังจากนั้นเซียวเซียวรู้สึกราวกับว่ามีบางอย่างพัดผ่านความคิดของนาง ทำให้เกิดอาการวิงเวียนศีรษะเพื่อจะเอาชนะนาง หลังจากนั้นตาข่ายเส้นผมสวรรค์ที่มีอยู่ทุกหนทุกแห่งก็ทรุดตัวลง ราวกับถูกกระแสน้ำพัดพาไป ตูม มีเสียงระเบิดดังขึ้น ในเวลานี้ หวังตงล่อนลงกับพื้น เขาสูดหายใจเข้าลึกๆ เห็นได้ชัดว่าเขาถูกปลดปล่อยออกมาอย่างรุนแรง ในทางกลับกัน พี่น้องตระกูลหลานถูกทิ้งให้อยู่ในสภาพที่เลวร้ายเป็นอย่างยิ่ง พวกนางหมดสติไปแล้ว และกำลังนอนอยู่บนพื้น หวังเยียนซึ่งยังคงมองดูสนามด้วยสายตาที่คาดไม่ถึง เมื่อพี่น้องตระกูลหลานเปิดใช้งานตาข่ายเส้นผมสวรรค์ ดวงตาของเขาก็เต็มไปด้วยความประหลาดใจแล้ว เดิมทีเขาคิดว่าทีมของหัวอี้ห่าวถูกกำหนดให้แพ้ แต่เขาก็ไม่คาดคิดว่าหลังจากการเปลี่ยนแปลงอันน่าทึ่งที่เพิ่งเกิดขึ้น ขณะที่ตาข่ายเส้นผมสวรรค์กำลังจะเอาชนะคู่ต่อสู้และได้รับชัยชนะสำหรับทีมของหวงสูเทียน แต่ทีมของหัวอี้ห่าวก็สามารถพลิกสวรรค์และโลกไปรอบๆได้ในทันที หวังเยียนรู้สึกหดหู่ใจกับความจริงที่ว่าเขาไม่สามารถมองเห็นได้ว่าทีมของหัวอี้ห่าวเคลื่อนไหวอย่างไร นี่เป็นเรื่องจริงสำหรับตัวหัวอี้ห่าว โดยเฉพาะสีหน้าขาวซีดของเขาและการตะโกนครั้งก่อน เห็นได้ชัดว่าเขาได้เคลื่อนไหวแล้ว นอกจากนี้ความเป็นไปได้สูงที่การทำลายตาข่ายเส้นผมสวรรค์ก็เป็นฝีมือของเขาที่ทุ่มสุดตัว แต่เขาเคลื่อนไหวไปในทิศทางไหน และเขาทำลายทักษะประสานวิญญาณยุทธนี้ได้อย่างไร หวังเยียนมองไม่เห็นจริงๆว่าหัวอี้ห่าวทำได้อย่างไร แต่การต่อสู้ยังไม่สิ้นสุดลง แม้ว่าหวงสูเทียนจะประหลาดใจอย่างมากกับความจริงที่ว่าพวกเขาไม่สามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ได้ แต่เขาก็กลับมารู้สึกตัวอีกครั้ง แล้วกระโจนเข้าหาหวังตงซึ่งอยู่ใกล้เขาที่สุด พร้อมกับคำรามออกมาเบาๆ จากมุมมองของเขาต้องเป็นหวังตงที่ทำลายทักษะประสานวิญญาณนี้ หัวอี้ห่าวมีเพียงวงแหวนยานสิบปี ดังนั้นเขาจึงไม่ดึงดูดความสนใจใดๆ ภายใต้สถานการณ์ปกติ ในตอนนี้หวังตงเกือบจะหมดแรงแล้ว ขณะที่เขามองไปที่หวงสูเทียนที่กำลังเข้ามาใกล้ เขาก็กระพือปีกไปข้างหลังอย่างแรง แล้วตะโกนว่า เซียวเซียว ข้าไว้ใจเจ้า ตกลง ข้าจะจัดการเอง เซียวเซียวเปล่งเสียงออกมาตอบกลับอย่างไม่ค่อยพอใจ ทำให้หม้อผนึกวิญญาณสามภพที่นางแยกออกมาเพื่อโจมตีตาข่ายเส้นผมสวรรค์รวมเข้าด้วยกันอีกครั้ง แม้ว่านางจะไม่ได้รับความช่วยเหลือจากทักษะปันจิตสืบค้นของหัวอี้หาว แต่วัตถุประสงค์ของหวงซูเทียนนั้นก็ชัดเจน หม้อขนาดใหญ่ขยับไปในแนวนอน โดยวางไว้ข้างหน้าร่างกายของหวังตงเพื่อขัดขวางทางของหวงซูเทียน ในทางกลับกัน หัวอี้ห่าวนั่งลงอยู่ในท่าขัดสมาธิทำสมาธิทันที การเคลื่อนไหวก่อนหน้านี้ของเขาทำให้เขาปลดปล่อยออกไปเป็นจำนวนมาก โชคดีที่เขาไม่ใช่มือใหม่เหมือนที่เคยเป็นก่อนหน้านี้ที่อยู่ระดับ สิบเอ็ด หรือ สิบสอง อีกต่อไป เนตรปีศาจสีม่วงของเขาได้ประสบกับการพัฒนาอย่างก้าวกระโดดเชิงคุณภาพ นั่นจึงเป็นสาเหตุที่พลังของเขายังไม่หมดสิ้น แต่การเคลื่อนไหวของเขาทำให้เกิดอาการวิงเวียนศีรษะขึ้น ดังนั้นเขาจึงไม่สามารถรักษาปันจิตสืบค้นและปันจิตภาพพร้อมกันได้อีกต่อไป เขาต้องการพักผ่อนสักระยะ ใครบางคนได้ทำลายทักษะประสานวิญญาณยุทธโดยใช้ความแข็งแกร่งของหัวอี้ห่าวอย่างนั้นหรือ เห็นได้ชัดว่าเป็นไปไม่ได้ เขายังเป็นเพียงวิญญาจารย์ที่มีหนึ่งวงแหวน แม้ว่าวงแหวนยานล้านปีของเขาจะแข็งแกร่ง แต่เขาก็ยังอยู่ห่างไกลจากการใช้พลังที่แท้จริงของหนอนน้ำแข็งเหมัน เหตุผลที่หัวอี้ห่าวสามารถทำลายตาข่ายเส้นผมสวรรค์ได้นั้นมาจากหลายปัจจัย ในจำนวนนั้นหัวอี้ห่าวมีบทบาทสำคัญที่สุด เมื่อเขาตะโกนชื่อหวังตง หวังตงก็เข้าใจได้ทันที และปลดปล่อยทักษะญาณที่สองในทันที ในขณะที่ตาข่ายเส้นผมสวรรค์กำลังหดตัวไม่หยุดหย่อน ทักษะวิญญาณที่สองของหวังตงไม่สามารถทำลายทักษะประสานวิญญาณยุทธได้ด้วยตัวเอง แต่อย่าลืมว่าทักษะวิญญาณที่สองของหวังตงมาจากวงแหวนวิญญาณอายุพันปี ซึ่งหมายความว่าความแข็งแกร่งของมันสูงมากกว่าปกติ แม้ว่าจะไม่สามารถทำลายตาข่ายเส้นผมสวรรค์ได้ แต่ก็ยังสามารถเพิ่มการเผาผลาญพลังวิญญาณของพี่น้องตระกูลหลานได้อย่างรวดเร็ว หลังจากนั้นก็ถึงเวลาสำหรับการโจมตีของหัวอี้ฮาว เนื่องจากตาข่ายเส้นผมสวรรค์ปิดกั้นทักษะปันจิตสืบค้นของเขา เขาจึงมุ่งมั่นไปในทิศทางเดียว สิ่งนี้ทำให้คลื่นจิตที่แข็งแกร่งของเขาสามารถเอาชนะตาข่ายเส้นผมสวรรค์และเจาะทะลุผ่านไปได้ แต่นี่เป็นเพียงทิศทางเดียวเท่านั้น เมื่อหัวอี้ห่าวพบพี่น้องตระกูลหลาน เขาก็ปล่อยทักษะจิตจู่โจมทันที ซึ่งถูกโจมตีโดยเนตรปีศาจสีม่วงอย่างเต็มกำลัง อาการวิงเวียนศีรษะที่เซียวเซียวรู้สึกได้นั้น เกิดมาจากการโจมตีทั้งหมดของหัวอี้ห่าว ข้อเท็จจริงแสดงให้เห็นว่าความพยายามทั้งหมดของหัวอี้ห่าวประสบความสำเร็จ ทักษะประสานวิญญาณยุทธของพี่น้องตระกูลหลานนั้นแข็งแกร่งมากพอ แต่ก็ไม่ได้ไร้ที่ติ ข้อบกพร่องที่ใหญ่ที่สุดของมันคือ ความจริงที่ว่าระดับการฝึกฝนของพวกเขาแทบจะไม่เพียงพอที่จะใช้มันได้ ดังนั้นพวกนางจึงไม่สามารถคงสภาพมันได้เป็นเวลานาน หลังจากที่หวังตงใช้ทักษะญาณของเขา จิตจู่โจมของหัวอี้ห่าวได้โจมตีจิตใจของผู้นาง กระแสจิตที่รุนแรงได้ทำลายทักษะญาณของผู้นางทันที ในขณะที่การสะท้อนกลับอย่างรุนแรงจากทักษะประสานวิญญาณยุทธทำให้ผู้นางล้มลงทันที แต่พี่น้องตระกูลหลานก็สามารถกำจัดหัวอี้ห่าวและหวังตงออกจากความสามารถในการต่อสู้เกือบทั้งหมด จากนี้จะเห็นได้ว่าทักษะประสานวิญญาณยุทธแข็งแกร่งเพียงใด หัวอี้ห่าวดูอ่อนแอมาก แต่เขาก็มีวงแหวนยานล้านปี มือของหวงสู่เทียนกระแทกเข้ากับหม้อผนึกวิญญาณสามภพอย่างดุเดือด นี่เป็นทักษะยันแรกของเขา หมัดคิงคองทลาย ตูม หมัดโลหะของเขากระแทกเข้ากับรัศมีสีดำ ส่งผลให้หม้อผนึกวิญญาณสามภพถอยออกไปด้านนอกสามเมตรทันที แต่หวงสู่เทียนยังยืนนิ่งอยู่ตรงจุดเดิม ร่างกายของเขาก็สั่นอย่างรุนแรงอยู่ครู่หนึ่ง หม้อสั่นสะเทือนของเซียวเซียวมีผลที่น่าทึ่งอย่างมาก มันไม่เพียงแต่สามารถทำลายคู่ต่อสู้ของนางเท่านั้น ศัตรูทั้งหมดภายในรัศมีหนึ่งเมตรของหม้อผนึกวิญญาณสามภพจะถูกทำให้มึนงงหลังจากถูกกระแทก เมื่อหวงสู่เทียนตกตะลึง เซียวเซียวก็สูดหายใจเย็นๆ และจับมือนางเข้าด้วยกัน ทำให้หม้อผนึกวิญญาณสามภพแยกออกเป็นสามส่วนในทันที โดยกักกั้นหวงสู่เทียนไว้ตรงกลาง ผลทำให้มึนงงเพียงชั่วครู่เท่านั้น เช่นนี้หวงสู่เทียนก็ฟื้นความรู้สึกของเขาอย่างรวดเร็ว หลังจากนั้นไม่นาน เขาก็ไม่ได้เคลื่อนไหวไปในทิศทางใด เขาตัดสินใจหยุดอยู่ครู่หนึ่ง เพื่อสังเกตสถานการณ์ตรงหน้า พี่น้องตระกูลหลานหมดสติไปแล้ว ทำให้พวกเขาสูญเสียความสามารถในการต่อสู้ทั้งหมด ในทางกลับกัน หวังตงและหัวอี้หาว ดูเหมือนจะสูญเสียความสามารถในการต่อสู้เช่นกัน แต่พวกเขายังมีสติอยู่ ด้วยเหตุนี้จึงไม่แน่ใจว่าจะสามารถเข้าร่วมการต่อสู้ได้อีกเมื่อไหร่ มีเพียงกลยุทธ์สายฟ้าแลบเท่านั้น ที่ทำให้ทีมของหวงสุเทียนมีโอกาสได้รับชัยชนะในการประเมินครั้งนี้ เมื่อเขาคิดเรื่องนี้เสร็จแล้ว หวงสู่เทียนก็คำรามออกมาเสียงดัง ทันใดนั้นเขาก็กระทืบเท้าทำให้ร่างกายของเขาลอยขึ้นอย่างรวดเร็ว ในขณะเดียวกัน เขาประสานมือไว้เหนือศีรษะ วงแหวนยานวงที่สองของเขาก็สว่างขึ้น หมัดปืนใหญ่ทำลายเปิดใช้งานอีกครั้ง เซียวเซียวก็ชี้นิ้วเข้าด้านในด้วยมือของนาง ทำให้หม้อสามใบลอยขึ้นไปพร้อมกัน และพุ่งเข้าหาด้านในในทันที ความแข็งแกร่งของปืนใหญ่ทำลายของหวงสู่เทียนนั้นไม่ธรรมดา เป็นผลให้เซียวเซียวไม่สามารถปล่อยให้อีกฝ่ายโจมตีนางได้อย่างแน่นอน แต่หวงสู่เทียนก็ยิ้มอย่างมีเล่ห์เหลี่ยม ทันใดนั้นร่างของเขาก็พลิกไปรอบๆอยู่กลางอากาศ พลิกร่างของเขาคว่ำลง ก่อนที่หม้อสามใบจะมาบรรจบกัน เขาเหวี่ยงหมัดที่กำแน่นไว้จนถึงจุดสุดยอด ทำให้ลูกบอลแสงสีเหลืองพุ่งเข้าหาเซียวเซียวทันที เมื่อต่อสู้กับศัตรูเราต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของตัวเองหวงสู่เทียนไม่เชื่อว่าเซียวเซียวเต็มใจที่จะผ่านการทำลายล้างซึ่งกันและกัน ตราบใดที่นางส่งคืนหม้อผนึกวิญญาณสามภพของนางเพื่อมาปกป้องตัวเองเขาจะมีโอกาสเข้าหานางจากนั้นโอกาสที่จะชนะก็จะเป็นของเขา อันที่จริงแผนของหวงสู่เทียนนั้นฉลาดมากถ้าเซียวเซียวต้องการป้องกันตัวเองจากปืนใหญ่ทำลายของเขานางต้องรวมหม้อสามใบของนางเข้าด้วยกันและถ้าเป็นเช่นนั้นหวงสู่เทียนจะมีเวลามากพอที่จะเข้าหาทั้งสามคน ไม่ว่าเขาจะตัดสินใจโจมตีใครพวกเขาจะต้องลำบากในการต้านทานอย่างแน่นอน แต่จู่ๆเขาก็รู้สึกราวกับว่าสายตาของตัวเองพร่ามัวไปในทันทีปืนใหญ่ทำลายของเขาที่ปล่อยออกมาแท้จริงแล้วมันถูกส่งไปผิดทิศทาง ลูกบอลแสงสีเหลืองมาพร้อมกับเสียงระเบิดขณะที่มันพุ่งไปที่มุมเฉียงและระเบิดที่ผนังที่แบ่งเป็นส่วนก้านของสนามทำให้แตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยนักเรียนที่อยู่ใกล้ในบริเวณนั้นที่กำลังชมการประเมินอดไม่ได้ที่จะมองไปในทิศทางของพวกเขาด้วยท่าทางประหลาดใจ ในขณะนี้ผู้ชนะการแข่งขันระหว่างทีมหัวอี้ห่าวและทีมของหวงสุเทียนได้รับการตัดสินแล้ว หม้อสามใบของเซียวเซียวรวมกลับมาเป็นหนึ่งเดียวกันเพื่อเตรียมพร้อมที่จะป้องกันนางแต่หลังจากที่หม้อขนาดใหญ่รวมเข้าด้วยกันก็ได้พุ่งไปหลายเมตรมันตวัดและโจมตีร่างกายของหวงสุเทียนอย่างโหดร้าย หลังจากที่วงแหวนยันวงที่สองของเซียวเซียวสว่างขึ้นหวงสู่เทียนก็ถูกปกคลุมไปด้วยรัศมีสีดำและถูกผลักออกไปจากสนามการต่อสู้ หวังเยียนยื่นแขนออกมารับเขาดังนั้นเขาจึงไม่ถูกส่งไปไกลมากกว่านี้ แสงสีดำนั้นส่องสว่างอยู่บนร่างกายของเขาอย่างไม่หยุดยั้งหวงสู่เทียนใช้เวลาสามวินาทีเต็มในการฟื้นความสามารถในการเคลื่อนไหว นี่คือทักษะญาณที่สองของหม้อผนึกวิญญาณสามภพของเซียวเซียวที่มีชื่อว่าหม้อพัดพา เมื่อใช้หม้อพัดพากับคู่ต่อสู้เพียงคนเดียวมันจะไม่เพียงแค่ทำร้ายพวกเขาหลังจากปะทะเท่านั้นแต่ยังจะตวัดพวกเขาออกไปพร้อมกับทำให้มึนงงอีกด้วย ดังนั้นจึงถือได้ว่าเป็นทักษะประเภทควบคุมการใช้ทักษะทั้งสองนี้เซียวเซียวสมควรที่จะเรียกตัวเองว่าเป็นวิญญาจารย์สายควบคุม แน่นอนว่าเซียวเซียวไม่สามารถคาดเดาได้ว่าการโจมตีของคู่ต่อสู้ของนางจะเบี่ยงเบนไปจากเป้าหมายเดิมเดิมทีนางเปลี่ยนจากสถานะตั้งรับเป็นการรุกเพราะนางได้รับความช่วยเหลือจากหัวอี้เหาอีกครั้ง มีเพียงนางเท่านั้นที่ไม่รู้ว่า หัวอี้เห่าได้ปล่อยทักษะญาณสามอย่างพร้อมกันในทันที และในที่สุดทักษะญาณทั้งสามนี้ก็ใช้พลังวิญญาณสุดท้ายของเขาจนหมด จากทักษะทั้งสามนี้ ทักษะที่เขาไม่เคยใช้ในการต่อสู้มาก่อนก็คือ จิตแทรกแซง ซึ่งเป็นทักษะผลกระทบ เมื่อเทียบกับจิตจู่โจมแล้ว จิตแทรกแซงดูอ่อนแอกว่ามาก แต่อย่าลืมว่ามันเป็นทักษะผลกระทบ นอกจากนี้ผลของมันก็ยังละเอียดอ่อนมากเมื่อเปิดใช้งาน ด้วยเหตุนี้ศัตรูมักจะไม่รู้ว่ามันส่งผลกระทบต่อพวกเขา ไม่เช่นนั้น ปืนใหญ่ทำลายที่ปิดกั้นไว้ของหวงสุเทียนจะเบี่ยงเบนจากเป้าหมายได้อย่างไร ในเวลาต่อมา หวังเยียนก็ประกาศว่าทีมของหัวอี้ห่าวชนะ ขณะที่พูดเขาวางหวงสุเทียนซึ่งกำลังพ่ายแพ้อยู่บนพื้น จากนั้นเขาก็ไปหาพี่น้องตระกูลหลาน แล้วใช้พลังวิญญาณเพื่อปลุกพวกนาง หลังจากที่พี่น้องตระกูลหลานตื่นขึ้น พวกนางก็รู้สึกเจ็บหัวแบบแยกไม่ออก ราวกับว่าเข็มนับหมื่นทิ่มแทงสมองของพวกนาง จิตจู่โจมของหัวอี้ห่าวแข็งแกร่งมากขึ้นกว่าเดิม แม้แต่มาเซียวเทาที่มีวงแหวนยานหกวงก็ยังได้รับผลกระทบเล็กน้อย นับประสาอะไรกับผู้นางสองคน และเมื่อรวมกับผลของการสะท้อนกลับจากการใช้งานทักษะประสานญาณแล้ว ทีมของหวงสุเทียนอาจกล่าวได้ว่าประสบความพ่ายแพ้ครั้งใหญ่จากการแข่งขันในครั้งนี้ หลานสู้สู้และหลานลั่วลั่วจะไม่สามารถฟื้นพลังการต่อสู้ได้ภายในวันนี้ แต่ทีมของผู้นางยังมีคิวแข่งขันอีกสี่นัดในวันนี้ ในทางกลับกัน ทีมของหัวอี้ฮาวอยู่ในสถานการณ์ที่ดีกว่ามาก เมื่อเทียบกับคู่ต่อสู้ของพวกเขา โชคดีที่พวกเขาได้รับชัยชนะ นอกจากนี้หวังตงและหัวอี้ฮาวถูกเผาผลาญพลังวิญญาณเท่านั้น ไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆ พวกเขาสามารถฟักฟื้นเป็นเวลาสองนัดอย่างน้อยที่สุด แต่เซียวเซียวจะต้องกลายเป็นจุดแข็งของทีมในระหว่างการแข่งขันนัดต่อไป ในขณะที่หวังตงพยุงหัวอี้ฮาวที่อ่อนแอ ในขณะที่เขาเดินไปที่ด้านข้างของสนาม เซียวเซียวก็ตามพวกเขาและถามอย่างสงสัยว่า หัวหน้าฉันทำไมการโจมตีของเขาถึงผิดพลาดล่ะ หัวอี้ห่าวยิ้มอย่างขมขื่นก่อนจะพูดว่า อย่าพูดถึงเรื่องนี้ในตอนนี้เลย เราควรรีบทำสมาธิเพื่อฟื้นฟูพลังวิญญาณของตัวเอง นัดแรกทำให้เราเหนื่อยขนาดนี้ แต่วันนี้ยังมีอีกสี่นัด เราควรภาวนาให้คนอื่นหมดแรงเช่นกัน หลังจากพูดเสร็จ เขาก็นั่งขัดสมาธิทำสมาธิเพื่อเริ่มทำสมาธิ ไม่ใช่แค่เซียวเซียวที่ไม่เข้าใจ หวังตงก็รู้สึกสงสัยเล็กน้อย แต่ต่างจากเซียวเซียว เขาพบว่ามันแปลกที่ทักษะประสานวิญญาณยุทธของพี่น้องตระกูลหลานถูกทำลายอย่างง่ายดาย หากผู้นางสามารถคงสภาพทักษะประสานวิญญาณยุทธไว้ได้เพียงช่วงเวลาสั้นๆ มันจะมีประโยชน์อะไรเมื่อผู้นางใช้มัน คำตอบคือไม่อย่างแน่นอน แต่พวกเขายังคงใช้มัน และมันก็ถูกทำลายอย่างรวดเร็วด้วยทักษะวิญญาณพันปีของเขา นอกจากนี้พวกนางก็ยังถูกสะท้อนกลับจนหมดสติ มันเกิดอะไรขึ้น เมื่อเขาคิดถึงเสียงตะโกนของหัวอี้หาว เขาก็รู้สึกผิดในใจ มีทั้งหมดหกทีมที่เข้าร่วมการประเมินอยู่ที่สนามที่ สามสิบสาม ดังนั้นการแข่งขันนัดที่สองก็เริ่มต้นขึ้นทันทีหลังจากการแข่งขันหัวอี้หาวสิ้นสุดลง ระยะหลังของการทดสอบนักเรียนใหม่ เริ่มจากจุดที่เกิดจากการกระจายตัวของนักเรียน นี่เป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดสำหรับทีมในการต่อสู้เพื่อคะแนน ทุกชัยชนะแสดงถึงความเป็นไปได้พิเศษที่จะได้อยู่ต่อ เป็นผลให้ทุกทีมในปัจจุบันได้เริ่มแต่ละนัดของพวกเขาหมดแล้ว การแข่งขันก่อนหน้านี้ระหว่างทีมของหัวอี้หาวและทีมของหวงสูเทียนทำให้อีกสี่ทีมประหลาดใจมาก หลังจากถามตัวเองว่าพวกเขามีพลังแบบนั้นหรือไม่ พวกเขาก็ได้ข้อสรุปว่าต้องพยายามอย่างเต็มที่ในขณะที่แข่งขันกับทีมอื่น นัดแรกจบลงทั้งสองฝ่ายได้รับความเสียหาย ดังนั้นการตรวจสอบของกลุ่มนี้จึงซับซ้อนมากขึ้น การแข่งขันทั้งสามนัดในรอบแรกของการทดสอบจบลงอย่างรวดเร็ว โดยผลลัพธ์ก็เป็นไปตามที่หัวอี้หาวปรารถนาให้เป็น อีกสี่ทีมได้สูญเสียพลังไปเป็นจำนวนมาก ท้ายที่สุดพวกเขาไม่เพียงแค่ถูกไล่ออกจากการแข่งขันในวันนี้เท่านั้น พวกเขายังใช้พลังเป็นจำนวนมากในช่วงสี่นัดก่อนหน้านี้เช่นกัน ทำให้พวกเขาไม่มีพลังเพียงพอที่จะอยู่ในสภาพที่เหมาะสมตั้งแต่เริ่มต้น ในฐานะทีมชั้นนำของสนามนี้ ทีมของหัวอี้หาวเป็นทีมแรกที่เข้าสู่สนามเมื่อรอบที่สองเริ่มต้นขึ้น คราวนี้ฝ่ายตรงข้ามของพวกเขาเป็นนักเรียนสามคนจากห้องเรียนที่สี่ หลังจากทีมคู่ต่อสู้แนะนำตัวเสร็จก็เข้ามายืนประจำจุด ทางด้านทีมหัวอี้หาว พวกเขาได้มีการสลับตำแหน่งการยืนอย่างเห็นได้ชัด เซียวเซียวยืนอยู่ข้างหน้า ขณะที่หัวอี้หาวยืนอยู่ข้างหลังนาง ในทางกลับกัน สายโจมตีอย่างหวังตงยืนอยู่ด้านหลังสุด นอกจากนี้ หัวอี้หาวและหวังตงได้นั่งลงกับพื้นแล้ว ก่อนที่หวังเยียนจะเริ่มประกาศการต่อสู้ พวกเขากำลังนั่งทำสมาธิอยู่ในสนาม นี่เป็นงานที่หัวอี้ห่าวมอบหมายให้พวกเขา พวกเขาต้องพยายามอย่างเต็มที่เพื่อฟื้นฟูพลังวิญญาณที่หมดลงทั้งหมด ความเป็นไปได้ที่พวกเขาจะชนะทุกนัดในการแข่งขันแบบพบกันหมดจะเกิดขึ้นได้ ก็ต่อเมื่อการฝึกฝนของหวังตงกลับคืนสู่สภาพที่เหมาะสมที่สุด โชคดีนะเซียวเซียว หัวอี้ห่าวกระซิบเบาๆ ไม่ต้องห่วงหัวหน้าฉัน เราจะทำได้อย่างแน่นอน เซียวเซียวตอบกลับมา หลังจากประกาศของหวังเยียน การประเมินเริ่มต้นขึ้น โดยทั้งสองฝ่ายต่างปลดปล่อยวิญญาณยุทธออกมา หลังจากดูการแข่งขันก่อนหน้านี้ ทีมของหัวอี้ห่าวรู้ว่าคู่ต่อสู้ของพวกเขาประกอบไปด้วยวิญญาจารย์สายโจมตีว่องไวสามคน พวกเขาทั้งหมดเดินไปตามเส้นทางแห่งความเร็ว เมื่อหวังเยียนประกาศเริ่มการต่อสู้ ทั้งสามวิญญาจารย์ฝ่ายตรงข้ามก็พุ่งเข้ามาพร้อมๆกัน ในขณะที่ปล่อยวิญญาณยุทธของพวกเขา ทั้งสามคนเคลื่อนที่ไปสามทิศทาง ทั้งหมดต่างพุ่งเข้าหาเป้าหมายเดียว นั่นคือเซียวเซียวพร้อมกัน พวกเขาสังเกตเห็นแล้วว่าหวังตงกำลังนั่งทำสมาธิอยู่บนพื้น เมื่อศัตรูที่เป็นวิญญาจารย์สายโจมตีที่แข็งแกร่งที่สุดดูเหมือนจะไม่มีพลังในการต่อสู้เลย เช่นนั้นพวกเขาจะทิ้งโอกาสนี้ได้อย่างไร แม้ว่าพวกเขาจะใช้พลังจำนวนมากก็ตาม แต่พวกเขาก็ตัดสินใจที่จะทุ่มสุดตัว หวังเยียนยืนอยู่ด้านข้างของสนาม ไม่ผ่อนคลายเลยแม้แต่น้อย ในขณะที่เขาปกปิดสายตา สังเกตหัวอี้ห่าวอย่างระมัดระวัง เขาเชื่อว่าเซียวเซียวคนเดียวจะไม่สามารถเอาชนะคู่ต่อสู้สามคนได้ หากไม่ได้รับความช่วยเหลือจากหวังตง ท้ายที่สุดฝ่ายตรงข้ามของพวกเขาคือวิญญาจารย์สายโจมตีว่องไว แน่นอนว่าเขาต้องดูว่าหัวอี้ห่าวจะเคลื่อนไหวอย่างไร เช่นเดียวกับวิธีที่เขาปลดปล่อยทักษะวิญญาณออกมา ในเวลานี้ดวงตาของหัวอี้ห่าวเป็นประกาย แม้ว่าแสงสีทองจางๆในดวงตาของเขาจะไม่ชัดเจนเป็นพิเศษ แต่หวังเยียนก็มองเห็นได้ชัดเจน แต่การเปลี่ยนสีตาของพวกเขาเมื่อพวกเขาปลดปล่อยวิญญาณยุทธนั้นเป็นเรื่องธรรมดามากสำหรับวิญญาจารย์ หวังเยียนยังสังเกตเห็นการปรากฏตัวของวงแหวนวิญญาณสีขาวที่ดูเหมือนจะอ่อนแออยู่ใต้ฝ่าเท้าของหัวอี้ฮาว แต่เขาก็ไม่สามารถบอกได้ว่าวิญญาณยุทธของหัวอี้ฮาวคืออะไรกัน ในขณะนั้นวิญญาจารย์สายโจมตีว่องไวทั้งสามก็ได้เคลื่อนไหวแล้ว ทั้งสามเคลื่อนที่ไปในสามทิศทางที่ต่างกัน และความเร็วของพวกเขาก็ต่างกัน พวกเขาสองคนกาโจนเข้าหาเซียวเซียว ในขณะที่อีกคนวนรอบนาง เพื่อพยายามลอบโจมตีหัวอี้หาว ซึ่งมีการประสานงานการค่อนข้างดี สายตาของเซียวเซียวจับจ้องอยู่ที่บริเวณด้านหน้าของนางตั้งแต่แรก ราวกับว่านางไม่สนใจพวกเขาเลย จากนั้นก็ยกมือขึ้นเหนือศีรษะ ทำให้ดูเหมือนว่านางกำลังค้ำจุนสวรรค์ หม้อผนึกวิญญาณสามภพก็ลอยขึ้นทันที แล้วแยกออกเป็นสามส่วน พร้อมกับพุ่งออกไปหาคู่ต่อสู้ของนางทั้งสามทิศทาง เกิดเหตุที่น่าตกใจขึ้น โดยไม่ใช้สายตาของนางเพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้น เซียวเซียวก็ได้ปิดกั้นเส้นทางของวิญญาจารย์สายโจมตีว่องไวทั้งสามแล้ว โดยใช้หม้อของนางที่แยกออกเป็นสามหม้อ สามวิญญาจารย์สายโจมตีว่องไว ล้วนอยู่จุดสูงสุดของวิญญาจารย์ที่มีหนึ่งวงแหวน พวกเขาต่างอยู่ในระดับสิบเก้า พวกเขาทำเต็มที่แล้ว ดังนั้นความเร็วในการเคลื่อนที่ของพวกเขาจึงเร็วมาก ด้วยเหตุนี้ พวกเขาจึงไม่สามารถเปลี่ยนการเคลื่อนไหวได้ทัน ดังนั้นทั้งสามจึงชนเข้ากับหม้อสามใบ แน่นอนว่าพวกเขาไม่ได้แข็งแกร่งเท่ากับหวงสูเทียนที่ครอบครองวิญญาณยุทธสัตว์อย่างวานอนจอมพลัง หลังจากชนเข้ากับหม้อผนึกวิญญาณสามภพ พวกเขาก็ถูกผลักกระเด็นออกไป พร้อมกับอยู่ในสถานะมึนงงทันที และยิ่งไปกว่านั้น ฉากที่น่าตกใจยิ่งกว่าเดิมก็เกิดขึ้นทางด้านหลังของสนามเช่นกัน
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นไงบ้างครับ สนุกไหมครับ เรื่องราวเหตุการณ์ในตอนหน้าจะเป็นอย่างไรนั้น รอลุ้นและติดตามไปด้วยกันนะครับ สำหรับคลิปนี้เสี่ยวเอ้อขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ